สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมของ ninja rebirth เนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าเบื้องต้นของเกมเนี้ยมันจะเป็นประมาณไหนที่เราจะหาตัวละครนะครับ อันนี้ผมก็เข้าสู่หน้าเกมเพิ่งจะล็อกอินเสร็จ เดี๋ยวผมกดให้ดูตอนนี้ไอเซิร์ฟเวอร์มันมีทั้งหมด 16 เซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะมีเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยให้เราด้วยเดี๋ยวผมเข้าไปเซิร์ฟเวอร์ 16 กดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเร่งรัดตามขั้นตอน ก็เดี๋ยวผมจะเล่นตามที่ระบบเกมมันสอน แต่ว่ามันจะมีสอนแค่เบื้องต้นให้ลงดันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จะไม่มีสอนเยอะเหมือนวันพีซหรือนารูโตะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเหมือนประมาณว่าถ้าเราเคยเล่นเกมเหล่านั้นอ่ะ มันจะมีสอนเราแค่นิดเดียว กลัวเสียงเกมมันจะดังเกินผมขอลดลงหน่อย ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาพาดูว่าวันนี้ผมจะพามาทุกคนมาดูว่าวิธีการหาตัวละครเบื้องต้น หายังไง แล้วก็ใช้ตัวละครตัวไหน ที่พอจะใช้ในระดับเบื้องต้นได้ในระดับที่ยาวๆไป หรือว่าสามารถอัพพวกดวงพวกดาวอะไรให้มันอัพสัตว์หางให้มันอย่างนี้
Okay.
เพื่อที่จะขึ้นไปเล่นในระดับสูงๆหรือว่าต่อสู้ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวรอจบนี้ผมจะพาไปดูเต็มรูปแบบเลยแล้วกัน เจอมาดารัสหวดคืน ก็อันนี้มันจะเป็นสอนเหมือนกับเกมทั่วไปเนาะไม่ว่าเราจะเล่นวันพีซเล่นนารูโตะตอนเริ่มเกมมาเริ่มแรกอ่ะมันจะมีระบบนี้เกิดขึ้นมาให้เราดูก่อนก็คือแบบมันจะเอาตัวละครมาตีกันเนาะก็มาเป็นเหมือนทุกๆเกมนะครับทั่วไปเลย ปรับก็ทีนี้เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บมันจะได้เป็นไอรีนะครับแล้วมันก็จะให้เราเปิดบาร์92 ครั้ง เปิดตอนนี้ได้เทนเทนนะครับแล้วก็เปิดเอานารูโตะตรงนี้อีก1ตัวละครเรียบร้อยเป็น3ตัวแล้วมันก็จะบังคับให้เราลงดัน อันนี้ผมกดให้ดูแต่ละขั้นตอนเลย จะได้รู้ว่าผมสมัครใหม่มาเป็นเวล1จริงเพิ่งที่จะเริ่มเล่นเหมือนกันจริงๆนะครับเนี่ยมันสามารถดีตรงนี้มันกด auto ได้เลยตอนเข้าเกมมา แต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือมันจะไม่มีกด speed คูณ1คูณ2คูณ3หรือว่าคูณ1เหมือนเกมของวันพีซหรือนารูโตะนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมขอ mark ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าผมยังไปไม่ถึงในระดับที่สูงๆ จะเป็น 60 70 80 90 หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่เคยขึ้นเหมือนกัน ผมก็เพิ่งจะเคยมาลองเล่นเกมนี้ แต่ก็รู้เทคนิคการหาตัวละครเบื้องต้น ก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆนะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนๆที่แบบอยากจะลองเล่นเกมนี้เหมือนกัน ก็ลองดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ลองทำตามผมดูได้เลยว่าตัวละครที่เราจะได้ต่างๆ นั้น มันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากนะครับ อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าภายในวันแต่ละวันอะกิจกรรมของการใช้เพชรใช้ทองมันจะอยู่ที่ประมาณไหน พูดอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะงงกัน เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอกดตามที่ระบบเกมเขาสอนก่อนละกัน ก็มันมีแค่นี้นะครับ มันก็เนี่ยมาสอนให้เราอัพก็โอเค ถือว่าจบระบบของเกมไปแล้ว ก็ทีนี้ถึงกับเราต้องมาดูว่าตอนนี้ผมเป็น VP8 มันจะแจก VP8 เหมือนกับนารูโตะเลยเนาะ ก็จะมีทองล้านหนึ่งแล้วก็เพชร 10,000 นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงคำว่ากิจกรรมที่เป็นรูปไอ ม้วนคัมภีร์นี้นะครับนี้เรามากดดูเลยก็ประมาณ 3-4 อันแรกนี้มันจะเป็นกิจกรรมเติมเงินทั้งนั้น ถ้าเราเป็นสายฟรีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ ผมขอข้ามไปเลยเพราะว่ามันเป็นกิจไอใช้เพชรเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นกิจกรรมกิจเติมเงิน อันนี้จะเป็นกิจกรรมใช้เพชรนะครับ เมื่อกี้พูดผิดหน่อย ก็4อันแรกเป็นเติมเงินนะครับ ส่วนอันนี้มันจะเป็นกิจกรรม ใช้เพชร ถ้าเราใช้เพชรครบตามกำหนดอ่ะมันก็จะให้เป็นตัวละครเรามากับยศด้วยนะครับ ก็คือ100ยศสามารถไปแลกตัวละครตัวระดับโหดๆตัวระดับแร่ๆได้ที่ไม่มีในร้านค้าสุ่มนะครับ อันนี้วันนี้มันเป็นอาจารย์ไก่ก็ถ้าเรายังไม่อยากได้แล้วก็แค่รอวันใหม่ ก็คือมันจะวนมาทุกๆวันนะครับ วันนี้อาจจะเป็นไก่พรุ่งนี้อาจจะเป็นตัวละครอื่นๆ เป็นโจจิ เป็นซากุระ เป็นฮินาตะ หรือว่าเป็นไอเนจิอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันวนอยู่ที่ประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใช้ทองนะครับ ก็คือเนี่ยครบ2ล้านก็ได้ตัวละครเหมือนกันกับยศนะครับ ซึ่งมันให้เยอะมากเลย นี่ให้อย่างเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรม login ทั่วไปวันแรกแล้วก็ได้100เพชร พรุ่งนี้เราก็จะได้จีนายะนะครับนี่ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของกิจกรรมมันแต่ว่าวันนี้มันมี arena ก็คือ ถ้าเราลง arena ครบ10 ครั้งอ่ะเราจะได้พวกยศนี้นะครับ ก็คุ้มมากเลยกับตังค์แต่ว่าอันนี้ก็ไปลงกันเองได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าผมจะขอไม่ลงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาเนาะ อันนี้ก็เป็น new server ทั่วไปนะครับ ที่เป็น VP 9 VP 10 ก็คือ VP up อ่ะเรามารับของรางวัลได้ หน้านี้จะสำคัญเลยครับ ใช้ 100 ยศเมื่อกี้อันเขียวๆอ่ะที่ผมกดให้ดู มาแลกเป็นตัวละครในร้านค้านี้ได้อันนี้ก็จะมีแต่ตัวระดับแรๆนะครับ ก็จะมีพวกตัวดีๆทั้งนั้นเลยที่อยู่ในนี้แล้วก็สังเกตตรงข้างหลังนะครับ มันจะมีเหมือนอิทาจิอย่างนี้ก็ใช้ยาวๆได้เนาะ เหมือนเพนอย่างเงี้ย เป็นตัวแรนะครับ ซึ่งสายฟรีเราสามารถหาได้เหมือนกัน อันนี้ก็มันให้เราไปหมุนวงล้อ แต่ว่าผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ ซึ่งวงล้อหนึ่งครั้งที่เราจะหมุนอ่ะ เราต้องใช้ไอยศอ่ะ99 ใบเลย แต่ว่าถ้าเราเอา100 ใบอ่ะไปแลกตัวละครมันจะได้เป็นตัวละครโหดๆเลยนะครับ เดี๋ยววิธีการก็คือเราจะเอาเพชรน่ะมากดซื้อทองนะครับ ก็คือเราจะได้กิจกรรมใช้เพชรไง สังเกตว่ากด 60 มันจะได้ 60,000 70 จะได้ 70,000 นะครับ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็คือมีโอกาสได้คูณ2ด้วย เนี่ย ถ้าผมได้2คูณ2ผมกด100,000ผมคูณ2ผมก็ได้ตังค์มา 200,000 แล้ว นี่ดูนะครับ ตังเราขึ้นแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้สักประมาณแค่ 5,000 เพชรละกัน จะได้แบบเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่ใช้ระยะเวลาเยอะด้วย ก็ปั๊บโอเค ผมขอใช้สัก 5,000 เพชรพอนะครับ เราได้ตังค์มาโอ้6.9 ล้านเลย ก็ทีนี้ผมจะขอมารับของรางวัล นี่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไปใช้เพชรมา ผมก็ได้รับตัวละคร 5,000 เพชรเรียบร้อยเป็นอาจารย์ไก่ แล้วก็สำคัญเลยผมได้ยศนะครับ ผมได้มาเมื่อกี้ 50 ยศแล้วขาดอีกแค่ 50 ยศ ผมจะใช้กิจกรรมใช้ทองแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมใช้เพชรไปใช่ไหมผมได้ไกลมา ทีนี้ผมจะมาใช้เป็นกิจกรรมใช้ทองบ้างก็เราแลกทองมาแล้วมีตังค์6.9 ล้านเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถแลกเป็นถึง 10 ล้านได้ก็น่าจะใช้ประมาณ 7,000 กว่าเพชรนี่แหละครับผม นี่เดี๋ยวผมพามาใช้ถึงประมาณ 5 ล้านแล้วกันจะได้เป็นเศษ รวมแล้วเป็นยศ 100 ยศเพื่อที่จะเอาไปแลกแล้วกัน ก็ผมแนะนำเลยถ้าเล่นใหม่นะครับ มาสุ่ม ใช้ตังสุ่มตรงนี้ก็คือ 10 ครั้งต่อ 90,000 เนี่ย มันได้เศษตัวละครทีละ 5 เศษเลยนะครับ ผมย้ำว่าเกมนี้เก็บเศษไอของตัวละครแค่ 10 เศษเท่านั้น เก็บ 10 เศษจะสามารถเปิดตัวละครได้ 1 ตัวนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มมากเลยที่เราจะเอาเพชรเบื้องต้นเอาตังเอาทองเบื้องต้นมาสุ่มหาตัวละครนี้เพื่อที่จะหาตัวดีๆทำให้เราลงดันนั้นได้ไปสบายๆนะครับนี่แถมยังได้ที่อัพตัวละครได้อะไรสารพัดอย่างเนาะก็อย่างว่านะครับเรามีเพชรเอาเพชรมาซื้อทอง แล้วก็เอาทองมาสุ่มมาตรงนี้ มันจะคุ้มกว่าที่เราเอาเพชรไปสุ่มในร้านไอ สุ่มตัวละครเลยนะครับผมถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะคุ้มค่ากว่า ก็เนี่ยสังเกตว่ามันได้ทีละ5เศษนะครับถ้าเราไปสุ่มในร้านเพชรอ่ะเราจะได้ทีละ10เศษเอง แต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่ได้ตัวละครดีๆหน่อย แต่ผมมองว่ามันยากเหมือนเดิม ก็ทำอย่างนี้คุ้มกว่านะครับ ยังไงแล้วก็ได้ยศอยู่แล้ว ค่อยเอายศอ่ะไปแลกเป็นตัวละครระดับแร1ตัวละกันเดี๋ยวผมขอสุ่มจนมันได้เป็น5ล้านเลยละกัน เมื่อกี้เรามีตังค์เท่าไหร่วะ6ล้าน7อะ แต่ตัวเทมารินี้ก็สามารถใช้ยาวๆได้นะครับ มันมี skill ลด speed ฝั่งตรงข้ามไง ก็ไอโจจิก็ดีนะครับซากุระอย่างเงี้ยก็สามารถปั้นเป็นระดับยาวๆยาวเหยียดไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวแร่ๆนั้นที่ดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพวกอิทาจิคนที่คนนิยมใช้เยอะจะมีพวก อิทาจิโหพูดไม่ออกแล้วก็แม่ของไอ นารูโตะมันชื่อว่าอะไรนะตัว เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปกดดูแล้วกันเดี๋ยวขอสุ่มรัวๆให้ดูก่อนนะครับ ว่าสรุปแล้วเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ นี่มี ตัวละครดีๆมาให้เยอะๆนี่ผมก็ดีใจแล้ว ก็ตอนแรกอ่ะมันจะใช้แค่10เศษในการเปิดปลดล็อกตัวละครแล้วก็ขั้นต่อไปใช้เป็น20เศษเพื่อที่จะอัพสัตว์หางนะครับแล้วถ้าเราอัพสัตว์หางอ่ะเราต้องอัพดาวให้เต็มข้างในเราถึงจะสามารถอัพเป็น2หาง3หาง4 5 6 7 8 9หางได้เนาะเดี๋ยวก็อย่างว่าแหละเดี๋ยวผมพาไปกดภาพให้ดูตอนนี้ก็อาจจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ เร่งสุ่มก่อน นี่อันนี้ก็ขอกดให้ดูหมดเลยแล้วกันว่าที่สุ่มมานี้มันได้ตัวละครดีไหมมันมีโอกาสที่จะได้ตัวละครเยอะหรือเปล่าผมไม่ตัดออกเลยแล้วกันเนาะให้ดูกันไปพร้อมกันนะครับว่าโอกาสที่ใช้ตังสุ่มนี้มันมีโอกาสได้ตัวละครเยอะแค่ไหนผมมองว่ามันได้เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งมันออกเป็นตัวละครบ่อยมากเลยอะ นี่เมื่อกี้เรามีเท่าไหร่นะกี่ล้านวะเนี่ยผมขอสุ่มจนเหลือสักประมาณ2ล้านนิดๆแล้วกัน สุ่มทีละ 90,000 นะครับซึ่งผมมองว่ามันคุ้มมากเลยอะเรากดเพชรไปอันนี้ผมเพิ่งกดแค่ 5,000 เพชรเองก็แรกๆนั้นเพชรมันค่อนข้างที่จะหาง่ายมากเลยนะครับภารกิจรายวันก็ได้เพชรลงดันก็ได้เพชรลงกล่องจากดันก็ได้เพชรนะครับผมทำอะไรมันให้เพชรหมดเลยเกมนี้เป็นเกมที่หาเพชรได้ง่ายมากๆนะครับผมใครที่เป็นผู้เล่นสายฟรีในเกมต่างๆก็มาลองเล่นเกมนี้ได้นะผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันโอเคน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ถึงปะเนี่ย5ล้าน5ล้านโอ้โหขาดอีก800,000นะครับเดี๋ยวขอสุ่มรัวๆหน่อย อีก800,000ก็เราสุ่มให้เหลือ1.9 ล้านผมจะได้สรุปไงว่าผมสุ่มไป5 ล้านใช้ตังเพชร5,000 เพชรผมได้ตัวละครมาประมาณไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวรัวๆรัวๆรัวๆให้มันเหลือ1.9 ล้านสิ ก็ตัวเบื้องต้นนะครับผมแนะนำเป็นโจจิซากุระตัวละครเหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะใช้ได้เนาะ นี่หรือจะใช้เป็นพวกโคนันก็ได้นะครับโคนันก็ดีเหมือนกัน damage เยอะมีเปิดโล่นะครับเอาจริงว่าตัวละครไหนอ่ะมันก็พอที่จะใช้เบื้องต้นได้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอรับก่อนเลย นี่รับเลยแล้วกันนะครับ2 ล้านแล้วก็5 ล้านเราได้เสร็จเราได้ยศนี้มา100 ยศเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยเอายศไปแลกเป็นตัวละคร ก็มาตรงกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับแล้วเราค่อยกดมาตรงหน้าเนี่ยกดตรงหน้าแลกเปลี่ยนนี้มันจะมีตัวละครให้เราแลกก็คือเราต้องใช้100 ยศเมื่อกี้เพื่อที่จะแลกเป็นตัวละครตัวดีๆทั้งนั้นนะครับก็เดี๋ยวผมขอแลกเป็นไอ้นี่ละกัน แม่ของไอ้นารูโตะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดใช่ปะไอ้คุซินะเนี่ย อุซุมากิคุซินะเนี่ยเดี๋ยวผมขอแลกตอนนี้ละกันมันเป็นตัวแท้งที่แบบใช้งานดีในระดับต้นๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครมันมีพวก stun หรือมีอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาสรุปตัวละครกันนะครับ ใช้เพชรไป 5,000 เพชรก็ตังเหลือด้วยนะครับ 5,000 เพชรอ่ะเหลือ 800,000 เพราะว่าเบื้องต้นเราได้แค่9ได้แค่1 ล้านเนาะก็ดูนะครับผมซาสึเกะเราได้มา45เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14ผมได้ตัวละครมาทั้งหมด14ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดตัวละครต่างๆให้ทุกคนได้แบบ เห็นกันเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขออัพเปิดรัวๆเปิดรัวๆนะครับผม ดูหอยอย่างคุ้มค่านะครับ ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยเนาะก็แบบถ้าสมมติ เราจะอัพสัตว์หางใช่ไหมมันจะมีเนี่ยก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าอัพดาวนะครับแต่ว่าเราต้องใช้วิญญาณของมัน20 เศษนะเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นล็อกลีแล้วกัน กดเปิดปุ๊บปั๊บเนี่ยมันก็จะมีระบบดาวขึ้นมาสังเกตระบบดาวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ดวงหรือเปล่าวะก็เราต้องอัพให้มันเต็ม10 ดวงเลยก็คือเมื่อกี้ผมไปสุ่มมาอย่างเยอะเนี่ยผมก็ได้ของอย่างเยอะนะครับเดี๋ยวผมขออัพปั๊บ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 โอ้โหเป็น7ดาวก็เศษผมไม่ถึงเหมือนเดิมนี่หว่าแม่งมีแค่10 เศษเองก็ถ้าผมจะกดเปิดต่ออย่างเงี้ยมันจะบอกว่าสัตว์หางยังมีเลเวลยังไม่มีเลเวลสูงสุดก็คืออารมณ์ประมาณเราอัพเรือใช่ไหมครับเราต้องอัพเป็นเลเวล100เราค่อยที่จะมาอัพขึ้นข้างบนต่อเดี๋ยวผมจะขออัพเต็มให้ดูเลยแต่ว่าก็อย่างว่าแหละผมไม่สามารถที่จะไอ้นี่ให้ทุกคนดูได้เหมือนเดิมเพราะว่าผมมีไอ้นี่ไม่ครบนะครับ 1,800เลยทำไมมันเยอะจังวะ อ๋อโอเคเต็มปั๊บนี่ก็เนี่ยมันถึงจะขึ้นเป็นกลมๆข้างบนนะครับผมถึงจะสามารถเปิดเป็น2หางได้ถ้าผมกด2หางตัวละคร1หางมันก็จะเปลี่ยนเป็น2หางนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวละครเนาะเราก็ได้มาทั้งหมด14ตัวโหยการเก็บ EXP นะครับนี่แล้วก็เก็บ เวลาเราลงดันเนี่ยได้ดาวครบเราก็จะได้พวก EXP จากกล่องข้างบนด้วย ซึ่งจะทำให้แบบเลเวลของเรานั้นเพิ่มเร็วขึ้น แล้วก็ตรงภารกิจนี้สังเกตว่ามันจะได้เพชรนะครับเนี่ยเราทำภารกิจก็ได้ 50 เพชรได้แต้ม VP ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ผมมองว่ามันเป็นเกมที่แจกเพชรได้ดีมาก ๆ เนาะใครที่ยังไม่ได้โหลดเล่นหรือว่ายังไม่เคยลองเล่นก็มาลองทดลองเล่นไปพร้อม ๆ กันได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็อยู่ในช่วงทดลองเล่นเหมือนกัน ตอนนี้ผมเล่นทั้ง 2 เซิร์ฟเลยนะครับ ทั้ง 15 และก็ 16 นะครับผม ส่วนตัวละครที่ผมแนะนำสมมติเราสุ่มมาได้อย่างนี้แล้ว ก็เบื้องต้นนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นซากุระโจจิอยู่ไหนวะไอตัวนี้ด้วยมันมี heal นะครับโจไอ อันนี้ก็มีลด speed แล้วก็ตัวที่เราแลกแล้วก็โจจิอ่ะใช้เป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเน้น heal แล้วก็ให้โจจิยืนได้นานที่สุดก็เล่นเป็นเซตนี้ ผมบอกได้เลยว่าโจจิกับซากุระกับไอตัวนี้เราสามารถที่จะปั้นมันไปในระดับที่ยาวๆ ปั้นไปไกลๆได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยเทมาริตัวนี้จะเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับ เพราะว่า skill 2มันลดไอ เพราะว่า skill 2มันลดไอ speed ของฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็ต้องแบบพยายามที่จะไอเขาเรียกว่าอะไรไอ up เล่นได้ในระดับสูงๆได้เนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็หรือว่าได้รายละเอียดอะไรข่าวสารเพิ่มเติมก็รบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจก็อย่าลืมไปกดไว้ด้วยเนาะเวลาที่ผมลงคลิปไอหรือเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมนี้เกมวันพีซหรือเกมอีกนารูโตะอีกเกมหนึ่งจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ